หู นะคะนะคะ ทำไมน้าทิ้งขยะไม่ลงถังเลยคะ
นี่ไอเด็กบ้า น้าจะทิ้งตรงไหนจะทิ้งลงถังหรือไม่ลงถัง มันก็เรื่องของน้าอย่ามายุ่ง
ทำไมน้านิสัยไม่ดีเลยคะ
นี่ ฉันเป็นผู้ใหญ่แกเป็นแค่เด็กจะมาสั่งสอนผู้ใหญ่อย่างฉันได้ยังไง
แล้วอันนี้เป็นเงินของน้าหรือเปล่าคะ
เฮ้ย นี่มันเงินของฉันนี่ อ่าใช่จ้ะนี่เป็นเงินของน้าเองน้าขอคืนนะ
ไม่ให้
แต่นี่มันเงินของน้านะ
ถ้าน้าอยากได้เงินนี้ก็เอาขยะนี้ทิ้งให้ลงถังก่อน
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
หืมไม่เก็บใช่ไหม
นี่แกเก็บขึ้นมาเลยนะเก็บขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ถ้าอยากได้ก็เก็บเองสิ
ไอเด็กบ้าไอ้
พวกคุณสองคนเป็นอะไรกัน
ที่มันทำอะไรที่นี่เนี่ย
ป้อนขนมกันเนี่ยอร่อยมากเลยใช่ปะ
เธอเป็นใครมายุ่งอะไรด้วย
แกกล้าดียังไง มาแย่งแฟนฉันฮะ
หยุดนะจิ๊บ เราเลิกกันไปตั้งนานแล้วนะ คุณทำแบบนี้เพื่ออะไรเนี่ย
โย คุณจะเลิกกับฉันเพราะค่าสินสอดจริงๆอะเหรอ มันก็แค่ล้านเดียวเองนะ
แค่ล้านเดียวงั้นเหรอ คุณคิดว่าล้านหนึ่งอ่ะมันหามาง่ายมากเหรอ กว่าผมกับครอบครัวจะหามันได้มันต้องใช้เวลากี่ปี
จะกี่ปี แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน มันก็เป็นหน้าที่ของผู้ชายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ที่ต้องทำงานหาเงิน เก็บเงินมาขอผู้หญิง แล้วบ้านที่คุณเพิ่งซื้อไปทำไมไม่ใส่ชื่อฉันไปด้วยฮะ
นั่นเป็นบ้านที่พ่อแม่ผมทำงานเก็บเงินมาครึ่งชีวิตนะกว่าจะซื้อได้อะ ใช้ผมใส่ชื่อคุณได้ไง
นี่ฉันอยู่กับคุณมาตั้งห้าปี ฉันจะไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเหรอ แล้วที่ฉันกลับมาวันนี้อะนะ ฉันอยากจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง คุณลองคิดดูดีๆก็แล้วกัน
ผมมาหมดหวังกับคุณตั้งแต่วันนั้นแล้ว วันที่คุณมาขอบ้านขอรถ ขอสินสอดแพงๆโดยที่ไม่คำนึงถึงผมตั้งแต่วันนั้นแล้ว
นี่โย
ไอ้ที่ว่าห้าปีที่คุณอยู่กับผม ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณมีความรู้สึกไงแต่สำหรับผมแล้วโคตรเหนื่อยเลย ที่ผมต้องทนกับคุณมาโดยตลอดอ่ะ อยากจะกลับมานอนที่บ้านก็กลับ ไม่กลับมานอนก็ไม่กลับ แล้วไปนอนที่ไหนก็ไม่รู้ งานการก็ไม่ทำงานบ้านก็ไม่เอา ขอเงินผมใช้เป็นวันๆเนี่ยนะ
ไร้สาระ คุณไม่ต้องพูดอะไรละ รถบ้านที่คุณเพิ่งซื้อไป ฉันต้องมีสิทธิ์ครึ่งหนึ่ง
มีสิทธิ์งั้นเหรอ จิ๊บ เรายังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะ แล้วทั้งบ้านทั้งรถ ก็เป็นเงินของผมที่ซื้อ ไม่ใช่เงินคุณสักหน่อย คุณคิดว่าผมจะให้คุณงั้นเหรอ
แต่ฉันทนนอนอยู่กับคุณตั้งห้าปี คุณจะไม่ให้ฉันไม่ได้
สมองมีปัญหา ก็ไปหาหมอซะ อย่ามาทำให้พวกเราเสียเวลาเลย ไป
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย มันเรื่องของพวกเราสองคน คนอื่นไม่เกี่ยว
เจ็บ คนที่ไม่อยากทำงานหาเงินด้วยตัวเองอย่างคุณ แล้วอยากได้นู่นอยากได้นี่ เกาะคนนี้กินที เกาะคนนั้นกินที ไม่มีวันเจริญหรอก หยุดฝันกลางวันได้แล้วนะ
โย งั้น ค่าสินสอดฉันลดให้คุณเหลือแค่แสนเดียวก็พอแต่ว่า บ้านเราก็ลดคุณต้องใส่ชื่อฉันไปด้วยนะ ฉันลดให้คุณไปตั้งเยอะแล้วอ่ะคุณ <laughs> อย่าทิ้งฉันไปเลยนะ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  นะ
คุณคิดว่าผมเลิกกับคุณอ่ะเป็นเพราะค่าสินสอดงั้นเหรอ ตอนนั้นอ่ะ ที่ครอบครัวผม นัดคุณไปกินข้าว ผมบอกคุณแล้วทำไมคุณไม่ไป
ก็ฉันบอกไปแล้วไง ว่าฉันไม่อยากไปร้านที่ครอบครัวคุณเลือก ครอบครัวของคุณต้องไปร้านที่ฉันเลือกเท่านั้น
แต่แม่ผมก็บอกแล้วนะ ว่ามีของขวัญสำคัญจะให้แล้วทำไมคุณไม่ไปล่ะ
แล้วมันเป็นความผิดของฉันเหรอ ฉันไม่ได้อยากได้ของขวัญที่แม่คุณให้ซะหน่อย
อืม นี่จิ๊บ ผมจะบอกอะไรให้นะ คุณไม่ให้เกียรติผม ผมจะไม่ว่าอะไรเลยนะ แต่นี่คุณไม่ให้เกียรติครอบครัวของผม ซึ่งผมรับไม่ได้ว่ะ
แล้วคุณจะเอาอยัางไง
ทำไมเธอหน้าด้านแบบนี้นะ ที่โยพูดมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ออกไปซะ
มันหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าให้คุณอ่ะออกไปจากชีวิตผมซะ ไป
แก แกเดินยังไงของแก ดูรถฉันเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย จ่ายค่าเสียหายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่ป้า ป้าต่างหากล่ะที่เปิดประตูมาชนผมก่อน
เฮ้ย เรียกใครป้าวะ
พี่โย ลงไปจัดการมาหน่อยดิ
หาเรื่องใส่ตัวนะมึงอ่ะเดี๋ยวมึงเจอกู เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ ลองพูดใหม่อีกทีดิ ฮะ
ฮัลโหลครับลูก
พ่อคะกลับมาถึงแล้วคะวันนี้วันเกิดหนูนะคะ
ครับลูกพ่อกำลังกลับ
ไม่ทำกับข้าวไว้รีบมากินที่กันนะ
เดี๋ยวลูกอะไปเตรียมอาหารกับแม่รอพ่อไว้เลยนะ เนี่ยพ่อใกล้ถึงแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวเอง ครับเจอกันนะครับลูกบ๊ายบาย พี่ ผมต้องขอโทษเรื่องรถด้วยนะครับ รถพี่อะลองประเมินมาว่าเสียหายเท่าไหร่ เดี๋ยวผมชดใช้ให้
คุณ จริงๆแล้วผมเป็นฝ่ายผิดเองแหละครับ ผมขอโทษนะครับ รถผมเป็นรอยนิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอกครับ ว่าแต่คุณเหอะ เจ็บตรงไหนไหมครับ
อ๋อ ผมไม่เป็นไรหรอกครับ
มาผมช่วย แล้วเหล้าคุณสองขวดนี้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมซื้อใช้ให้
ที่จริง เหล้าสองขวดนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่วันนี้เป็นวันเกิดของลูกผม ก็แค่ อยากซื้อเหล้าสองขวดนี้ ไปกินสารสารกับเมียผมหน่อย
คนเราไม่ควรใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาจริงๆอะเนาะ
ใช่ครับ เรามันวัยทำงาน กำลังมีครอบครัว คิดจะทำอะไร ควรใช้สติก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณครับ ผมต้องขอโทษอีกรอบหนึ่งนะครับ
ไม่เป็นไรครับ เรามันช่วงวัยเดียวกัน สู้ๆครับ
เอ้า พี่โอทำไมปล่อยมันไปอ่ะไม่สั่งสอนมันหน่อยจะได้จ่ายค่าเสียหายให้รถเรา
หุบปากไปเลย
พี่โอ ทำไมปล่อยมันไปง่ายแบบนี้ แล้วรถเราที่เป็นรอยนี่ล่ะใครจะรับผิดชอบ
โอ้ยผีจ่อปากมึงพูดหรือไงเนี่ย จี๊บ เรื่องบางเรื่องอะนะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากมาย เราก็ไม่ควรที่จะเก็บมาเป็นอารมณ์ ถ้าเกิดพี่ไปทะเลาะกับเขา แล้วเกิดขึ้นศาลติดคุกติดตารางขึ้นมาล่ะ ใครจะดูแลลูก หึ โตๆเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว เราควรจะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะ ไปกลับบ้านกันเถอะ ตอนนี้ลูกรอเราสองคนกินข้าวอยู่นะ อืม
พ่อคะ
ลูก พ่อรักลูกนะ
ค่ะ
ไปเราไปหาแม่กัน